สวัสดีครับนะครับ channel ครับ วันนี้หลังจากเสร็จภารกิจนะครับ ก็ ออกหมายสักนิดนึงนะครับ เดี๋ยวจะ ทำคลิปให้ นานาได้ดูนะครับสำหรับวันนี้ก็ มาที่คลองบางปลานะครับคลอง7นะครับคลอง7นะครับกินแล้วครับ นี่ครับ ลงเบ็ดไปแล้ว2คันนะครับเนี่ยพอเปิดคลิปปุ๊บก็มาเลยครับคลิปแรกอย่าลืมนะครับวันนี้ก็ขอบคุณนะครับการติดตามรับชมแล้วก็ขอบคุณสำหรับการติดตามกด Subscribe ให้เป็นกำลังใจให้ศักดา channel ด้วยนะครับ มาไม้แรกมาเลยครับนี่ ไซส์สวยๆครับ โอ้ไซส์ปลาเผาครับนี่เห็นไหม ครับของแท้ครับ นี่ขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามรับชม ศักดา channel นะครับเดี๋ยวเราจะสรรหาคลิปดีๆมาให้ชมกันนะครับ ไม้แรกมาเลยครับ นี่ฮะปลาเผาได้เลย วันนี้ก็ อากาศดีครับลมแรงมากนะครับลมแรงก็อาจจะมีเสียงรบกวนหน่อยนะครับเพราะว่าลมแรงมากผมนั่งโต้ลมเลยครับตรงนี้นะครับที่คลอง7ตรงข้ามกอไผ่ตรงนี้นะครับ ก็ นี่ฮะ หมายตรงนี้นะครับเป็นหมายประจำที่ผมนั่งนะครับก็ไม่เคยผิดหวังนะครับมาเมื่อไหร่ก็ได้เมื่อนั้นนะครับ คือหมายที่ เคยจ้องอยู่นะฮะ ก็อย่าลืมนะครับดูแล้วก็ฝากกดติดตามกด Subscribe นะครับ ให้กับศักดา channel ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะฮะ ก็ออกหมายกันครับไม่มีดราม่านะครับคลิปเพื่อความบันเทิงนะครับก็ ท่านใดที่ชมแล้วก็ นะครับเป็นการ หากินนะครับอีกแบบหนึ่งนะครับ นี่ฮะ แล้วก็จิ๋วนะครับใช้เม็ดโฟมนะครับ สูตรพิเศษของผมเองนะครับ ก็หลายๆท่านนะครับที่ใช้อยู่นะครับนี่ก็ตีไป อย่าลืมนะครับฝากกดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ศักดา channel นะครับ เดี๋ยวเรามาตามกันยาวๆครับ ไม้แรกก็มาเลยครับวันนี้ มาในทิศทางที่ดีแล้วครับ เดี๋ยวมาดูกันต่อนะครับ กินแล้วครับคันขวาครับกินแล้วครับเดี๋ยวตามกันดูครับ นี่ มาแล้วครับนะ นี่ครับไซส์ปลาเค็มครับ นี่ มาเรื่อยๆครับอันนี้เริ่มมาแล้ว เหมือนเดิมครับตะกร้อจิ๋ว ครับ ที่ ทำนะครับ อันนี้ลมแรงครับนะครับ ก็ ดูแล้วก็อย่าลืมนะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับศักดา channel นะครับเดี๋ยวจะหาคลิปดีๆนะครับสร้างสรรค์คลิปดีๆมาให้ชมกันนะครับวันนี้ลง2คันนะครับ ฝากติดตามด้วยพี่น้องเด้อนะครับก็เป็นการ คลายเครียดนะครับเพราะมีดราม่าเนาะพี่น้องเนาะนะครับ ฝากกดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ศักดา channel นะครับขอบคุณนะครับ เห็นแล้วครับ ขั้นขวาครับเพิ่งตีไปเมื่อกี้นี่ครับตามดูครับ โอ้หลุด ทำไมครับ แล้วใส่ปลาเค็ม นี่ครับ ปลาจิ๋ว นี่สุดยอด มาแล้วครับ นี่ มาแล้วครับใส่ปลาเผาครับเผาได้เลยนี่ใส่สวยๆครับ เยี่ยมครับเยี่ยม มาแล้วครับมาแล้วมาแล้วมาแล้ว แล้วอีกแล้ว ไปสวยแน่นอน อ๋อตามล่ามาแล้วครับปลาเผานี่ใส่ปลาเผาเลยนะครับ นี่ใส่เดียวกันเลย สองคันครับ ปุ๊บ รีบไปก่อน อีกแล้วครับคันนี้ นี่ครับ คันขวานี่กินแล้วครับเห็นไหมเห็นไหมครับโน้มเลย มาเลยลูกมาเลยครับ ปลาเผาอีกแล้วครับท่าน นี่ ใสสวยครับวันนี้ใสสวยมากๆ เอาละครับ มาอีกแล้วครับ มาเลยจัดเลยคราวนี้ แหมไซส์ปลาเผาอีกแล้วครับ วันนี้ไซส์สวยมากๆนะครับไซส์สวยไซส์สวยเลยเห็นไหมครับ นี่ดูครับ เยี่ยมครับเยี่ยม ชีวิต อยุธยา เหมือนเดิมครับ ชนะจนขึ้นคอ เยี่ยมครับ เดี๋ยวมาตามต่อ ขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามรับชม วันนี้จัดไปหลายแต้มมีไซส์ปลาเผานะครับ ดูแล้วก็อย่าลืมนะครับ เป็นกำลังใจให้ศักดา channel นะครับ เพื่อ ที่ได้สร้างสรรค์คลิปดีๆนะครับ หาคลิปหลากหลายมาให้ พี่น้องได้ชมกันนะครับ ฝากกดติดตามกด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจ ให้กันและกันนะครับ สำหรับวันนี้ก็เดี๋ยวปิดคลิปนี้ก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ อย่าลืมนะครับศักดา channel กดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับสวัสดีครับ